อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าอีเวนต์ Ruination หรือว่า Sentinel of Light เนี่ย เป็นอีเวนต์ที่ถูกปูมาตั้งแต่หลายปีก่อนในช่วงที่ลูเชียนเนี่ยเพิ่งเข้า และก็ได้มีการเปิดตัวอีเวนต์นี้อย่างจริงจังในช่วงต้นปี พวกเราครับต่างเฝ้ารอการล่มสลายของเวโกและการรวบรวมสมาชิกของ Sentinel of Light เพียงแต่บทสรุปของมัน ตอนจบของมัน เรื่องราวของมัน ทำให้หลายๆคนครับรู้สึกไม่พอใจ ซึ่งผมก็ยอมรับว่าผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้น ผมมีความรู้สึกว่าตอนจบของอีเวนต์นี้อาจจะทำได้ดีกว่านี้ เพียงแต่ว่าเหมือนกับ Riot เนี่ยพยายามรวบรัดเนื้อเรื่องมากเกินไป ในวันนี้ครับเราจะเอาเรื่องนี้มาพูดกัน และก็ขอบอกไว้ก่อนว่าในวิดีโอนี้นะครับ ถ้าเกิดใครนะครับมีเรื่องอยากจะบอกเล่า มีเรื่องอยากจะพูด มีเรื่องอยากจะระบายเกี่ยวกับอีเวนต์นี้ คุณสามารถระบายให้ได้เต็มที่ และผมนะครับจะคอยรับฟังอยู่ตลอด เพราะผมเชื่อนะครับว่าทุกคนเนี่ยอยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ดังนั้นก็ขอให้วิดีโอนี้นะครับได้กลายเป็นศูนย์รวมของทุกคนแล้วกัน อ๋อ แล้วก็ถ้าเกิดใครนะครับติดตามวิดีโอของผมเนี่ยมาสักระยะ คุณน่าจะสังเกตได้นะครับว่าวิดีโอที่ผมตั้งชื่อว่าว่าด้วยเรื่องเนี่ย มักจะเป็นวิดีโอที่ผมนั้นพูดในสิ่งที่ผมนั้นรู้สึกไม่ชอบ อย่างว่าด้วยเรื่อง deck RC อิเลียที่ผมนั้นเคยทำวิดีโอไป มันก็อารมณ์แบบเดียวกันกันในคลิปนี้นั่นแหละ เพียงแต่วันนี้นะครับผมจะไม่ได้มาบ่นด่าสาปแช่งอะไรขนาดนั้น ผมแค่มาบอกเล่ามุมมองของผมนะครับที่มีต่ออีเวนต์นี้ ทั้งจุดเริ่มต้น เรื่องราวของมัน จุดจบของมัน มันมีหลายเรื่องมากครับที่ผมอยากจะพูด ดังนั้นผมว่าคงต้องเข้าสู่เนื้อหาหลักกันได้แล้วแหละ เพราะว่าตอนนี้นี่ก็ผ่านมาตั้งนาทีกว่าแล้ว สำหรับเรื่องแรกนะครับที่ผมนั้นอยากจะพูดก็คือ ต้องย้อนความไปถึงเรื่องเกี่ยวกับกำเนิดเหล่าผู้พิทักษ์ที่ผมเคยบอกนะครับว่าเนื้อเรื่องในกำเนิดผู้พิทักษ์เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แคนนอน อาจจะมีจุดจบที่แตกต่างกันไป ไม่มีตัวละครที่ชื่อว่าเจ้าหน้าใหม่ แต่สุดท้ายแล้วครับ จุดจบของอีเวนต์ Sentinel of Light กับเหตุการณ์ในกำเนิดเหล่าผู้พิทักษ์มันมีตอนจบแบบเดียวกัน ซึ่งถ้าเกิดใครยังไม่ทราบนะครับ ก็ขอพูดง่ายๆเลยก็คือ หลังจากที่พวกเรานะครับรวบรวมพรรคพวกมาได้ พวกเราก็ได้เข้าต่อสู้กับเวียโกแต่เมื่อพวกเราครับต่อสู้และเสียเปรียบเวียโกได้นำร่างของเกวนแล้วก็เซนนาไปสู่คามาวอลเพื่อคืนชีพอีโซ แต่อาร์คชานได้ยิงแอสซอเวอร์ใส่อีโซทำให้ทั้งสองคนที่ตายไปแล้วนั้นกลับมามีชีวิต และในตอนจบของมันก็คือการที่เกวนเนี่ยทำการพันธนาการเวียโกไว้ในคามาวอลชั่วกัปชั่วกัลป์ ซึ่งเมื่อผมพูดแบบนี้ไปนะครับหลายๆคนก็อาจจะคิดว่า เอ้ามันก็ดีแล้วนี่ มันก็เป็นตอนจบที่แฮปปี้ดีออกเวียโก้ไม่ต้องมาก่อความวุ่นวาย และพวกเราเนี่ยก็อยู่อย่างเป็นสุข แต่อย่าลืมนะครับว่าอีเวนต์ทั้งหมดเนี้ยมันถูกปูมาเป็นระยะเวลามากกว่า 1 ปี เรื่องราวที่เกิดขึ้นผมนับตั้งแต่ตอนที่ลูเชียนเนี่ยถูกปล่อยออกมาเลย ตอนนั้นพวกเราได้รู้จักเซนนา ได้รู้จักลูนคิง ได้รู้จักคาลิสตา เรื่องราวของคามาวอจนมาถึงเหตุการณ์ในช่วงต้นปีที่ Viego The Ruined King ได้ปรากฏตัวขึ้นมา พวกเราครับคาดหวังกับอีเวนต์นี้ ให้มันมีอะไรมากกว่าการที่ Viego นั้นถูกผนึก จากที่ผมไปดูมาหลายๆคนนะครับ ไม่ชอบอีเวนต์นี้เพราะว่าตอนจบของมันเนี่ยมันค่อนข้างจะรวบรัดแล้วก็รวดเร็วไปสักหน่อย คือเรานะครับจะสามารถแบ่ง phase ของเรื่องราวนี้ได้ไม่เยอะ phase แรก Viego ปรากฏตัวทำให้รูนเทอร่านั้นล่มสลาย phase ที่ 2 การรวมตัวกันของเหล่าผู้พิทักษ์ และ phase ที่ 3 การชนะ Viego คือสำหรับผมนะครับเรื่องราวที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้เราจะเพิ่มเติมอีกสัก phase หนึ่งก็ได้นะ แบบ phase การต่อสู้กันระหว่าง Sentinel กับ Shadow Isles ไม่ใช่แค่ว่าเราเดินทางไปที่ Shadow Isles เจอกับ Viego แล้วก็ชนะเขาได้ในทันที เราควรจะมีเหตุการณ์ที่แบบเราเดินทางไปถึง Shadow Isles ได้สู้กับเหล่าขุนพลฝ่ากองทัพปีศาจและไปเจอกับ Viego ซึ่งถ้าเกิดเขาเพิ่มเติมเหตุการณ์แบบนั้นมาเนี่ยผมว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่บ่นก็ได้ หรือไม่ก็เพิ่มเติมบทสรุปของมัน จากโพสต์โพสต์หนึ่งนะครับของกระดานสนทนาของเหล่า summoner ซึ่งอันนี้นะครับเป็นเพจที่ทำเกี่ยวกับเนื้อเรื่องของลีกแล้วก็ติดตามข่าวสารของเกมเกมนี้มาอย่างยาวนาน เขาได้มีการแสดงความคิดเห็นนะครับว่าถ้าเกิดตอนจบเนี่ยมันเป็นเชิง end game เช่นประมาณว่า เซนน่ารวบรวมพรรคพวกเซนน่าแพ้ทำให้เธอแล้วก็เกวนเนี่ยเสียชีวิตจากการคืนชีพของอีโซลูเชียนและกลุ่มของเราแตกสลาย พวกเขานั้นกลับไปใช้ชีวิตในเมืองที่กำลังจะล่มสลาย แต่ในตอนนั้นเองที่เทสเนี่ยปรากฏตัวขึ้นมาบอกเลิกแอสซอฟเวอร์กับลูเชียนทำให้เขานะครับได้ตามหาพรรคพวกใหม่ แล้วก็ได้ตามหาตัวของอาชานและให้มันมีตอนจบเหมือนในแอนิเมชัน Absolution ก็ได้ แบบนี้อาจจะดีกว่าสิ่งที่ Riot ทำซึ่งผมเองก็เห็นด้วย และนอกจากนี้แล้วนะครับ อีกหนึ่งส่วนที่หลายๆ คนอาจจะรู้สึกไม่ชอบ ก็คือเรื่องของบทตัวละคร ในอีเวนต์ Ruination จริงๆ แล้วควรจะมีตัวละครที่โผล่มามากกว่านี้ ที่แน่ๆเลยก็คือพวกผีที่อยู่ใน Shadow Isles เช่นตัวของฮิคาริม เลดอส คาริสตา คาทัส โดยเฉพาะฮิคาริมกับคาทัสนะ เพราะว่าสองคนนั้นเนี่ยก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งใน 3 ทหารหลักของ Shadow Isles เช่นเดียวกัน แต่ในอีเวนต์นี้กลับโผล่มาแค่เทรช แล้วพวกคาริสตาก็ไม่ได้โผล่เลยทำให้มันรู้สึกแปลกๆนะครับที่ตัวละครที่ค่อนข้างจะโดดเด่นเนี่ยกลับไม่โผล่ และถึงแม้ว่ายอริกนะครับจะโผล่มาในเนื้อเรื่อง แต่มันนะครับก็ค่อนข้างจะขัดแย้งกับประวัติของพี่แกสักหน่อย คือต้องบอกก่อนนะครับว่ายอริกเนี่ยคือนักบุญที่อยู่ในเบสไอมาก่อน เขารอดชีวิตได้เพราะว่าน้ำแห่งชีวิตที่เขานั้นห้อยคออยู่ แต่เขานะครับก็ไม่สามารถยอมรับสภาพของ Shadow Isles ได้ เขาก็เลยได้รวบรวมกองทัพของ Undead นะครับไปตบเวโก้ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือยอริกนั้นจะไม่ยอมแบ่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้กับใครเลยในเนื้อเรื่อง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์นี้ก็คือยอริกเนี่ยเขานั้นไม่มีกองทัพเป็นของตัวเอง เขาแค่ดูสิ่งที่เวโก้ทำแล้วก็ไม่คิดจะรวบรวมกองทัพมาต่อต้าน และอีกอย่างหนึ่งก็คือเขานั้นยอมแบ่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้กับพวกเราอย่างง่ายดายเรื่องนี้ทำให้ผมรู้สึกเศร้านะที่เขานั้นเหมือนจะมองข้ามประวัติของยอริกแล้วก็สร้างเนื้อเรื่องใหม่ขึ้นมาเลย ก็นั่นแหละครับคือความรู้สึกของผมที่มีต่อเหตุการณ์นี้ ต่อไปคือใน Animation Absolution อย่างที่บอกไปนะครับว่าตอนจบของ Absolution หรือเหตุการณ์เนี้ยมันไปตรงกับกำเนิดเหล่าผู้พิทักษ์ ดังนั้นในช่วงนี้นะครับผมขอมาเปรียบเทียบข้อที่เหมือนแล้วก็แตกต่างระหว่างแอนิเมชันนั้นแล้วก็เหตุการณ์กำเนิดเหล่าผู้พิทักษ์นะบอกกันตามตรงว่าในเมื่อแอนิเมชัน Absolution มันเป็นอย่างนี้ผมชักจะรู้สึกชอบกำเนิดเหล่าผู้พิทักษ์มามากกว่าแล้วแหละเพราะอย่างในกำเนิดเหล่าผู้พิทักษ์เนี่ยเขานะครับมีการเล่าถึงตัวละครอื่นเยอะกว่าทั้งในฉากที่เวียโก้ summon พวก rune ในกำเนิดผู้พิทักษ์นะครับเรามีครบเลยทั้ง rune มิสฟอร์จูนไชวาน่าเดเวนคาม่าแพนทิออนรวมถึงเอดาแล้วก็เดรส แต่ในแอนิเมชัน Absolution เนี่ยมีแค่ตัวของแพนทิออน และในตอนที่เวียโก้นั้นเปิดประตูมิติตามหลักแล้วนะครับประตูมิตินั้นควรถูกสร้างโดยเว็กซ์แต่ใน Absolution หรือว่าไทบาปเนี่ยน่าจะบอกว่าเป็นผลของเวียโก้ซะมากกว่า แล้วก็ในฉากการคืนชีพของอิโซนะครับในแอนิเมชันเนี่ยจะใช้ของแค่3สิ่ง ก็คือตัวของกลองดนตรีเกวนแล้วก็เซนาแต่ถ้าเกิดเป็นในกำเนิดเหล่าผู้พิทักษ์เนี่ยเวียโก้นะครับจะใช้ทุกสิ่งที่รวบรวมมาในแต่ละ Legion เลยเช่นแบบหน้ากากหยกจากอิกซ์ทอล ตะกร้าสานจากชูริมาหรือว่ากระจกจากเดมาเซียคือเวียโก้ใช้ทุกอย่างเลยกว่าที่จะรวมเป็นอิโซได้และนอกจากนั้นนะครับในกำเนิดเหล่าผู้พิทักษ์เนี่ยเมเดนที่เป็นหนึ่งในจิตวิญญาณของอิโซก็โดนดึงไปเหมือนกันแต่ในตัวแอนิเมชันเนี่ยเขาไม่ได้มีการกล่าวถึง ต่อมาคือช่วงจุดจบนะครับที่ตัวของอาชาเนี่ยได้ยิงใส่อิโซอันนี้จะเหมือนกันเลยนะครับรวมถึงวิธีการเอาชนะเวียโกด้วยโดยการให้เกวนเนี่ยใช้ Hollow Mist ครอบคลุมเวียโกไว้เพื่อผนึกเวียโกไว้ในคามาวอลอ๋อแล้วก็ต้องเพิ่มเติมตรงนี้หน่อยหนึ่งมีคนบอกนะครับว่าในเมื่ออาชานใช้ Absolver ใส่อิโซเวียโกที่โดนนางแทงไปตอนที่กำลังเปลี่ยน Blessed Eye กลายเป็น Shadow Eye เนี่ยก็น่าจะคืนชีพหรือเปล่า คือในส่วนนี้คิดว่ามีโอกาสใช่อยู่เยอะครับแต่ว่าในใจลึกๆของผมเนี่ยยังไม่ค่อยเชื่อแบบนั้นสักเท่าไหร่ คือส่วนตัวที่คิดว่าแผลของเวียโก้หายมงกุฎหายไปเนี่ย น่าจะเป็นผลจากการดึงหมอกของเซนาแล้วก็การใช้ Hollow Mist ของเกวนซะมากกว่าแต่อันนี้นี่ก็เป็นเรื่องที่เราต้องรอดูในอนาคตนะครับแล้วก็ในฉากจบที่เรานั้นรู้สึกเสียดายมากก็คือ Unbound Thresh ไม่โผล่ ใน Absolution เนี่ยเราจะเห็นตอนจบนะครับว่าเป็นกล่องดนตรีที่คู่รักเนี่ยได้แยกทางกันแล้วสื่อถึงเวียโก้กับอิโซที่ไม่สามารถเจอกันได้อีก แต่ในกำเนิดเหล่าผู้พิทักษ์เนี่ยเราจะมีตัวละครอย่าง Unbound Thresh ที่ได้มีการกล่าวนะครับว่าเขาเนี่ยทำการดูด Black Mist จนเขามีพลังมากพอจนขึ้นเป็นราชาของ Shadow Eye ได้ แต่ในแอนิเมชันเนี่ยไม่ได้มีการกล่าวถึง อ๋อใช่ลืมพูดอีกเรื่องเรื่องนี้สำคัญด้วยก็คือตี้ของ Sentinel of Light เนี่ยอยู่ไม่ครบนะครับเหมือนกับพวก Rune นั่นแหละแต่ผมขอยืนยันนะว่าในฉากเนี้ยเขากำลังวางแผนทำ Marksman 5อยู่เชื่อผม ก็นั่นแหละครับจุดที่เหมือนแล้วก็แตกต่างกันระหว่าง Animation Absolution แล้วก็กำเนิดเหล่าผู้พิทักษ์อย่างที่บอกแหละครับว่าจุดจบของมันเนี่ยเป็นที่ไม่ค่อยน่าพอใจสำหรับตัวของผมแล้วก็ใครหลายๆคนแต่ถ้าเกิดเขาเขียนเรื่องมาเป็นแบบนี้แล้วก็คงต้องทำใจตามนั้นแหละ ผมยังคาดหวังอยู่นะครับให้มันมีเหตุการณ์อื่นเข้าแทรกแซง อาจจะมีแอนิเมชันตัวต่อไปหรือไม่ก็เป็นการเขียนเรื่องขึ้นมาใหม่เลยก็ได้ คือส่วนตัวไม่คิดว่า Riot จะปล่อยผ่านเรื่องนี้ ก็ต้องรอดูนะครับว่าเขานั้นจะแก้สถานการณ์ยังไง แต่ในวิดีโอนี้ครับคงจะจบเพียงเท่านี้ ถ้าเกิด mood ของวิดีโอนี้มันมีความ negative มากเกินไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่วิดีโอนี้นะครับก็คือสิ่งที่ผมรู้สึกจริงๆนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วทุกคนคิดเห็นยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลย ก็คอมเมนต์กันอย่างสุภาพนะ เราระบายได้แต่ก็ต้องมี limit นะครับ โอเค งั้นขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ See you ครับ บ๊ายบายไว้เจอกัน แล้วก็อย่าลืมนะ Today's good day to make a new story ไว้เจอกันใหม่ณแสงสว่างนะครับ